เริ่มใครวะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมซาสึเกะนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Point Blank หรือ พี บี ที่เราเรียกกันนะครับอ่าเอ้ยเราก็มาต่อกันเลยนะครับจากที่ผมไปปิดพัดลมมาแอะ
อีกไอ
เอาได้แล้วเวลายิงแล้วมันจะไม่ไม่ปิวตอนตาย
อาจจะ
อะไร
การเมื่อไหร่มันจะให้กูยิงสักทีเนี่ย
อ้าวมึงอ่ะมึงอ้าวกูยังไม่ได้แนะนำพวกมึงเลยเนี่ยวันนี้เราก็อยู่กับเพื่อนผมนะครับคุณ
เอาเหรอ มาขอถือป้องกันเบา
อืม
นัดดึง
ทำไมต้องสลับวะ
อีกทีดึงอ่ะได้แล้วนี่หว่าครบแล้วสองครั้ง
เอ้ ย
ออกจากเกมดีกว่า
เอ้ย
แล้วการออกจากเกมภารกิจจะได้เสร็จ
กูยังไม่เสร็จแป๊บนึง
ทำไมไม่ปรับเป็นห้านาทีวะมันจะได้ไวๆ
ขอให้ช็อตหน่อย ช็อตงามๆ เอ้าจะลา
อุ้ย
ไอ้เคอย่างแม่นท่านผู้ชมเห็นไหมครับเมื่อกี้โป้งเดียว แม่น้องฉาสวยมันกันนั่นนี่
ใช่หรือ
อ้าวเฮ้ยจริงๆโป้งเดียว ระเบิดดิวโด
พอดแหละ
อันนี้เราก็มาอยู่กับคุณ Underdead ที วี นะครับ แล้วก็เอ้ยแป๊บนึงขอเบาเสียงเกมก่อน
โอ้โห
เออไม่ใช่ วันนี้เราก็อยู่กับคุณ Underdead ที วี แล้วก็คุณ เอ็ม นะครับ
แต่นี่โคตรร้อนเลยอะครับ
ร้อนทำไง
มึงก็มึงบอกให้กูปิดพัดลมไงงั้นถ่ายคลิปไม่ได้
มึงเปิดเบอร์หนึ่งก็ได้
อะไรวะมึงฝากใช้พก ให้เปิดเบอร์หนึ่งนะ
เออมึงเปิดเบอร์หนึ่งก็ได้แต่ต้องเอาใกล้เอาเอาไม่ต้องเอาใกล้มึงมากอ่ะ
อ่ะโอเคยัง
เออไม่ไม่เสียงเข้า
โอ้ยเชีย
วันนี้เรามารีวิวด่านใหม่นะครับซึ่งด่านใหม่ก็มีดังกล่าวนะครับคือ ตกใจนึกว่ามีปางลอยได้
คุณการผมจะพาคุณไปดูอะไรตามมา
อะไร
รอด้วยเล่นด้วย
ไอ้นี่เขาบอกมีปืนใหม่ด้วยนะเป็นปืนเหมือนปืนฉีดน้ำ
ไหนครับ
แล้วก็เป็นเป็นปืนฉีดน้ำนี่เป็นลูกซองนะเวลายิงมาถึงเป็นสีฟ้า
ได้ครับแล้วก็มีหน้ากากฟ้ากับ
อาว่า
นี่ฮะนี่คือคุก
อาว่า
เออ แล้วมันก็ฆ่ากูในคุก อืมชั่ว
<laughs> ลองสังหาร
อ่านะครับอย่างที่คุณเอ็มได้พูดไว้นะครับก็มีปืนใหม่ กับหน้ากากแล้วก็กาเบียนสีฟ้า
โอ้ขอตั้งชื่อว่าปืนน้ำว่าวแล้ว
หน้ากาก หน้ากากมันมีมาใหม่สองอย่างนะครับ
หน้ากากอะไร
ขอตั้งชื่อว่าปืนน้ำว่าวกัน
ปืนน้ำว่าว
แต่หน้ากากสีฟ้านี่สวยมากเลยนะที่มาพร้อมกับปืนอะ อยากได้แต่ไม่มีตังค์ซื้อ
ปืน ปืนฉีดว่าวอ่ะเอ้ยตก ปืนฉีดว่าวอ่ะเอ้ย อืม
อย่างแม่นครับผู้ชม
เอามา headshot ตัวเดียวเร็วสุดท้ายแล้ว
ก็มึงไม่บอกกูนี่
ก็บอกอยู่ headshot เดียวตัวสุดท้าย
หาเจอ หากูไม่เจอ
ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วใช่ไหมครับคุณท่านผู้ชมครับ
เพิ่งบอกว่าขอให้ช็อตทีนึง
เออว่ะขอโทษเอ็มกูผิด
ไอ้เพื่อนใครวะใครเออใคร
ปอทำไมเสียงเอ้ย
เอาเร็ว
เพื่อนใครเหรอ
ร้อยครับ headshot
ตาหน้ามึงเปลี่ยนไปในนี่ดิมึงเปลี่ยนเป็นห้านาทีดิ
โอปอ เป็นไร เออ
ได้เร็ว
เออ
การมานี่กูจะให้ดูด้วยว่ามันมีทางลงต่อด้วย
นะ เยสนะครับ
มาในฐานกูดิ
ซึ่งด่านนี้ จี เอ็ม ได้ทำเอาไว้เพื่ออะไรครับ
เพื่อเอาไว้สังหาร
ไอ้ควายถาม
โจรนี่ดู
ไอ้ควายถาม
นะมันมีทางลงต่อ
ไอ้เหี้ยตรงกลางอีกแล้ว โอ้
เฮ้ยเอ้ย
กูเพี้ยเดี๋ยวเล่นด้วย
อืม
ไอ้ซาจะไอ้ซาจะฟังกู
เฮ้ย
แป๊บนึงเดี๋ยวกูเข้าเกม
โอปออยู่ฝั่งเรา โอปออยู่ฝั่งเรา
อัปเดตแป๊บนึง
เราเป็นอาจารย์เจ้านะโอปอ
ไม่พ่อคนนี้
อาจารย์รุ่นไหนวะ
อาจารย์ไม่ใช่พ่อคนนี้
อ้าวชิบหายละ คือผมจะเล่าให้ฟังครับทำไมผมถึงเป็นอาจารย์โอปอว่าผมเป็นคนสอนให้โอปอเล่น พี บี ได้คล่องแคล่วนิดนึงนะครับ
ได้ถามว่าเป็นกูไม่ใช่เหรอ
การอะเนี่ยพี่การคือ คือว่าคือเราทำอะไรหลายอะหลายท่านมาพูดว่าอาจารย์แล้วเสียเออ งอนเล่า
เฮ้ยทำไมทำไมเสียงเองมันยังไงไงวะโอปอ
ไอ้การอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
พี่การกูสัตว์ทำหมาชาตอน
เขาไม่เจอ
เฮ้ย
พี่การจำคืนนั้นที่เราอยู่ด้วยกันได้ไหม
เฮ้ยไม่ใช่ละ
เดี๋ยวเล่นนั่งเล่นเกมด้วยกัน
เออคือที่เรานั่งเล่นเกมด้วยกัน
เออพี่การคิดอะไร
ตอนสองทุ่ม
คิดอะไรอ่ะพี่การไม่ใช่ตีสี่ที่ทำอะไรกันนะ
เฮ้ย
เอ้ยโบวะเนี่ยขึ้นมาอยู่บนนั้นอะ
อะ มันขึ้นได้มึงไม่รู้เหรอ
ขึ้นได้ตรงไหนวะ
ไม่รู้แหละ
ขึ้นตรงไหนวะ
ไปถามควายถามควายดิเอ็มถามควาย
เออ
เฮ้ยขึ้นทางไหนวะ
เนี่ยเดี๋ยวกูพาไปมึงอยู่ไหนอะ
ถามพ่อมึงดูดิ
มึงอยู่ไหนอะ
ไหนวะเฮ้ย
มึงอยู่ไหนอะ
ไหน
นี่ตามมาดิ
เชื่อ
ขึ้นไหนวะไหนขึ้นให้ดูดิ
เนี่ยขึ้นตรงนั้นอะบันไดนั่นอะเออ
โอ้โหใกล้เหรอ โอ้โห
เห็นปะ
เดี๋ยวสาว
โอ้
แจ่มเลย
ออก
ยโอ้
เมื่อกี้กูตกใจกูนึกว่าจะยิงกู
กูกดยิงตั้งนานแม่ง แม่งเฮ้ย เสียใจ อ่านะครับใครที่จะอยู่แคนผมก็ได้นะครับแต่ ก็ต้อง
กูไม่ให้ กูไม่ให้
ต้องผ่าน ต้องผ่านการฝึกผมก่อน
ต้องใช่ครับต้องผ่านการฝึกคุณเอ็มก่อนนะครับไม่ใช่ว่าจู่ๆจะมาพี่พี่กูขอเอาแค่หน่อยดิพี่ ไม่ได้นะครับอันนั้นกูไม่ให้ครับอืมต้องยอมรับกันหน่อยนะครับณจุดจุดนี้เพราะว่าถ้าจะเอาคนกากเข้ามาเล่นก็ไม่ได้นะครับมันอาจจะทำให้แคน
อี จะทำอะไรกับผมเฮ้ย
ฮะฮะ มันมันอาจจะทำให้แคนเรากากขึ้นก็ได้นะครับตอนนี้แคนเราเวลเท่าไหร่แล้ว
กูนี่กากสุดในแกกูนี่กากแกเลยเนี่ย
เอ่อไอ้อ้อยหลังหลังหัก คุณเอ็ม
เราเล่นแม่งมาก
คุณเอ็มได้ได้คัดคนออกไปยังครับ
คัดไปเยอะเลยอะเหลืออยู่แค่พวกเราอะ
เหลือเหลือกี่คนครับ เหลืออยู่กี่คน
เหลือแค่พวกเราสามคน
ยังไงเลย
เหลือสามคนนะครับตอนนี้ก็ต้อง
อยากเจอผีจับหัวอยู่พอดี
มึงเล่นอะไรเนี่ย ตอนนี้เราก็ต้องการคนเข้าแคนอย่างมากเลยนะครับ ประมาณขอสัก
สิบกว่าคน
อ่าสิบพอ
แค่สี่คนก็ได้
ขอสักสี่คนนะครับสำหรับใครที่อยาก
กูไม่ให้
กูไม่ได้ขอคำคิดเห็นจากมึง สำหรับคนที่อยากเข้าแคนนะครับ มาเลยครับ อยู่เซิร์ฟไปครับคุณเอ็มบอกหน่อยครับ
กดเอฟเฟกต์ให้
ตอนนี้อ๋อตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟหลัก
ไม่ได้ให้
ไม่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 ใช่ครับไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
ที่ห้าเซิร์ฟย่อย
อยาก
อุ้ย
หมายถึงที่มึงเล่นประจำ
ถ้าเกิดใคร เล่นประจำก็ ส่วนมากก็จะเป็นเซิร์ฟสิบเอ็ดร้อยสิบนะครับ
จะเล่าเนาเราเลยไอ้แค่
นะครับ ถ้าใครอยาก
คน
ใครอยากเข้าแคนหรือว่าอยากอะไรนี่ครับ ดูชื่อไว้นะครับ คนคนหัวหน้าแคนครับ ก็จะชื่อคุณคุณเอ็มเด็กเด็กเสี่ยวเด็กเจียวหายนะครับอ๋อ
เด็กเสียว
เด็กเสี่ยวนะครับ เด็กเจียวหายนะครับ ส่วนผมนะครับ
ดูไอ้ตามันเล่นตีกลอง
ส่วนผมนะครับอุจิวะซาสึเกะภาษาอังกฤษนะครับ ตัวเล็กหมดเลยนะครับ ไม่ห่างไม่เว้นไม่อะไรครับ
อ้าว
ตอนนี้ยศจะ สามบ้างแล้วนะครับ ก็จำไว้นะครับ เผื่อเจอกันจะได้ทักทายครับจู่ๆมามาไงพี่การ
ดูตาดิแม่งตีกลอง
ปุ้ง headshot หนึ่งหัวครับ โอปอวิตีอื่นเออ
ไอ้สัส
ไอ้ตัดไอ้ตัด
คนดุเลยเนี่ย
พัตเตอร์เป็นนักตีกลองหรือ
มี
เฮ้ยไอ้การมาดูนี่ก่อนเดี๋ยวมึงฟันกู
ดูอะไร ไหนวะ
นี่นี่ความเจ๋งของของด่านนี้อยู่นี่มึงหันมานี่สิ
ไหนวะโอ้
กูอยู่นี่
โคตรดุ
เฮ้ย เกือบยิงกูแล้ว
นี่ตรงนี้ความเจ๋งของด่านนี้อยู่ที่นี่เว้ย ฟังมาฟังเสียงมาฟังเสียงดิ
อ่ะฟัง
มาฟัน
เฮ้ยมึงหยุด
จากไม้
มึงหยุดเพลงดิ
โอ้ยฟันกูทำไม
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเอา
มึงฟันกูอ่ะเรื่องเหลือที่หก
กูไม่รู้เอาโอ้โหยิงกูเฉยเลย เฮ้ยโอปออยู่ตีอยู่ตีโอปออยู่ตี
มันมี
หยุดตีแม่งก็หยุดตีเลยดีดีดี
เอือก
กูยิงจากไหนวะเอ็ม
ยังไงวะ
จากไหนบ้าน
เอ๊ะ
ครับ สวัสดีครับ
หืม
เอ๊ะ
หืม
ทำไมอยู่เนี่ย
ไอ้อย่าตี
ผีจับผัว ผัวจับผี
เอ้ย รายการเราเด็กดูนะเว้ย
กด กลัวไม่ใช่เด็กแล้วกลัวผู้ใหญ่นะก็ดู
มึงไปมึงกูงานไปเลยตรงอื่นนะ เอ็ม
เดี๋ยวไอ้การอย่าเพิ่งยิงกูนะ
ไม่อยากเจอ
ขอเคลียร์ของ
ตอบคืออุลตร้าแมน
แล้ว
เดี๋ยวพี่ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บเคลียร์ของดีกว่าใต้โต๊ะ
ทำไมต้องเกียร์
ทุกชื่อ
เฮ้ย ห่วย
อ้าว
โคกำลังคุย
โอเคครับก็ต้องขอตัวลากันไป
ชักเป้าอยู่
ก็
ว่าว่าชักว่าว
ของ ก็ต้องขอตัว
พ่อ
แล้วจะไอการยายายังลาไม่ได้
ลากันไปกันเพียง
เอฟพ่อมีตายป่ะ
อะไร ไว้ต่อ part สองไว้ต่อ part สอง
ออกจะต่อพาต่อพา
นะไปต่อ
โอเคครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
นิวยังไม่ได้เล่นเลย โอ้ยอันไปเลย
เจอกันใหม่
ปล่อยไอสัตว์
part หน้าครับ See you again
ฟักยู
ปล่อยไอสัตว์มันไปต่อนะฮะปล่อยมันบ้าไป
See you See you again คนนะฮะครับบ๊ายบายครับ
เออ